สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง NesLee กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ NesLee จะพามา reaction เพลงของน้องญาญ่าเด็กสาวชาวเขมรนะครับห่างหายจากการ reaction เพลงของน้องญาญ่าไปนานนะครับผมเพลงนี้เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามานะครับ นานแล้วนะครับ แต่ NesLee ยังไม่ได้ทำการ reaction ให้นะครับ วันนี้จัดให้ครับผม เพลงที่จะมา reaction ในวันนี้ ผมไม่ทราบว่าเพลงชื่อว่าอะไรนะครับ ท่านไหนทราบคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมว่าเพลงที่ NesLee reaction ของน้องญาญ่าวันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับ โอ้ ชุดสวยมาก โอ้วันนี้ หน้าตาดูแต่งตาแบบเรียบๆนะฮะ ตาแบบใสๆน่ารักน่ารัก ชุดสวย โอ้ไดไอ โอ้เอวดีนะฮะ เอวดีมาก โอ้วันนี้น้องย่าสวยจริงๆ
ស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណា
ปนนาปนนา
ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណាវាចាំមកប្រលឹ ងស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណាវាចាំមកប្រលឹង
น่ารักจริงฮะ วันนี้แต่งหน้าแบบใส
ម្ដេញបងនៅស្ងៀមស្ងាត់ឈឹ ងប្រយ័ត្នអូនខឹងឲ្យបងដឹងចិត្តម្ដងប្រញាប់ប្រាប់ភ្លាមនួនល្អងប្រាប់មកស្នេហ៍ស្នងថាស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណា
ๆเยอะ โอ้ยิ้มละลายเลยฮะท่าน
ឆ្លើយដោយស្មោះស្ម័គ្រចិន្តាកុំឆ្លើយមុខសាបាញ់ចូលចិត្តស្រ
จ้า
ី
<laughs>
អូនសុំចម្លើយភក្តីទៅ ស្នេហ៍ មានន័យ
โอ้ชุดเธอสวยจริง
ណាប្រុសជីវ៉
ๆโอ้
ាស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណ
ย่าย่า
ា ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណាវាចាំមក ប្រលឹ ងស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណ
เอวเธอดีจริงๆฮะ ว้าว
ា
ปนหน้าปนหน้า
ស្រឡាញ់ ប៉ុណ្ណាវាចាំមកប្រលឹង
ย่าย่า โอ้ผมสวยฮะผมสวย เอกลักษณ์เลยนะฮะเพลงน้องญาญ่าต้องมีม้วน เพื่อที่จะโชว์ผมของเธอสุดยอด ย่า โหน่ารักจริง
អូន ចង់ដឹងចិត្តថ្លៃសូមស្រដីកុំស្ងៀមឈឹង
อืม
បងអឹមអៀនអញ្ចឹងឲ្យអូនខឹងស្អប់លេខណាញ់
อืม
ខឹងស្អប់លេខណាញ់
ย่า ว้าวว้าว
អូនចង់ដឹងចិត្តថ្លៃសូមស្រដីកុំស្ងៀមឈឹង
อืม
បងអឹមអៀនអញ្ចឹង ឲ្យអូន ខឹងស្អប់លេខណាញ់ ខឹងស្អប់លេខណាញ់
แปลไม่ออกฮะ โอ
ឬចិ ត្តបងចង់ឲ្យស្រីចោះចាញ់
้ ว้าว
ទើបបងថាស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណា ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណា ស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណា ប៉ុណ្ណា ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណា
ปนนาย่า
វាចាមកប្រលឹងស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណា ប៉ុណ្ណា
นะโอ้น่ารักจริง
ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណាវាចាមកប្រលឹងម្ដេញបង នៅស្ងៀម ស្ងាត់ឈឹងប្រយ័ត្នអូនខឹងឲ្យបងដឹងចិត្តម្ដ ង
คอดีด้วยฮะ โอ้ยสวยจริง
ប្រញាប់ប្រាប់ភ្លាមនួនល្អងប្រាប់មកស្នេហ៍ស្នងថាស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណា
ปนนา
ឆ្លើយដោយស្មោះស្ម័គ្រចិន្តា
ย่าย่า
កុំឆ្លើយមកសាបាញ់ចូលចិត្តស្រ
อืม
ីអូនសុំចម្លើយភក្តីទៅស្នេហ៍មានន័យណាប្រុសជីវ៉ា
อืม
ស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណា ប៉ុណ្ណា
ปนนา
ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណា
ย่า
វាចាមកប្រលឹ ង
ย่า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 
ស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណាវាចាមកប្រលឹ ង
อืม จะเออ น่ารักเหมือนเดิมฮะน้องญาญ่าดูทีไรก็ไม่เบื่อฮะ ว้าว โอ้โห มีปลาไหลด้วยฮะ โอ้มือเธอดีมากว้าว
អូនចង់ដឹងចិត្តថ្លៃសូមស្រដីកុំស្ងៀមឈឹង
ย่า
បងអឹមអៀនអញ្ចឹងឲ្យអូនខឹងស្អប់លេខណាញ់
อื
ខឹង ស្អប់លេខណាញ់
ม ย่า
អូនចង់ដឹងចិត្តថ្លៃសូមស្រដីកុំស្ងៀមឈឹង
นี่
បងអឹមអៀនអញ្ចឹងឲ្យអូនខឹងស្អប់លេខណាញ់
อื
ខឹង ស្អប់លេខណាញ់
ม <laughs>
ឬចិត្តបងចង់ឲ្យស្រីចោះចាញ់
อืม
ទើបបងថាស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណា
คนนา
ស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណា
คนนาคนนา
ស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណា ប៉ុណ្ណា
คนนา
ស្រឡាញ់ ប៉ុណ្ណា
ปนนา
វាចាំមកប្រលឹ ង
นี่เอวดีมากเลยฮะ
ស្រឡាញ់អូនប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណា
เช่
ស្រឡាញ់ ប៉ុណ្ណាវាចាំមកប្រលឹង។
ย่า สุดยอด จบไปแล้วนะครับกับผลงานเพลงของน้องญาญ่าเด็กสาวชาวเขมรเธอสวยน่ารัก ไม่รู้สิครับผมหลงเสน่ห์ของเธอตั้งแต่คลิปแรกที่ผม reaction นะฮะหลังจากนั้นก็มี คอมเมนต์จากเพื่อนๆขอเพลงกันเข้ามาเยอะมากแล้วเพลงน้องญาญ่าก็ไม่ได้ reaction ให้แฟนๆของน้องญาญ่าได้รับชมต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับยังไงก็น้องญาญ่าก็อยู่ในใจผมเสมอนะฮะเพลงนี้น้องญาญ่าเปิดตัวออกมาได้แบบชุดสีแดงสดใสน่ารักน่ารักโอ้โหฟังแล้วสนุกสนานมีอารมณ์ร่วมไปกับเพลงนี้ด้วยนะครับบวกกับหน้าตาของเธอที่โอ้โหดูทีไรก็ไม่เบื่อนะฮะสวยน่ารักผมสวยโอ้โหดูดีไปหมดนะฮะเพลงนี้ก็เลยทำให้มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็นะฮะที่ดูแล้วหลงเสน่ห์ร้องเต้นตามด้วยถ้า NesLee ออกอาการเยอะไปก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้องด้วยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องญาญ่าเราเหมือนเดิมนะฮะช่วยเข้าไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้น้องญาญ่าของเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมช่องของ NesLee ด้วยนะครับยังไงก็ช่วยกดกระทืบไลค์ถึง 100,000 Subscribe นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ NesLee ได้ทำคลิป Reaction ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ NesLee ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าจุมเรียบเลียแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ